สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานร้านสะดวกซื้อมาส่งข้าวก่อนสุดท้ายเห็นสิ่งที่ลูกค้าทำ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม Facebook Kitkat Warintorn Hamaitree ได้โพสต์ข้อความระบุว่า คือน้องมาส่งข้าวที่บ้านและเราเห็นรองเท้าน้องคือแบบหนูลูกตอนหลังเลิกงานมาที่บ้านพี่อีกครั้งนะ เดี๋ยวมาเลือกรองเท้าไปใส่ทำงาน เรารอลุ้นนะว่าน้องจะมาไหม สรุปน้องมาได้รองเท้าไปหนึ่งคู่ยี่ห้อเดิม เพิ่มเติมคือให้หน้ากากน้องไปด้วย 100 แผ่น แต่น้องทำงานเซเว่นเขาให้ใส่สีดำล้วนครับพี่ ได้เลยงั้นอีก 2-3 วันมาเอาสีดำล้วนไปอีกคู่นะ เอาคู่นี้ไปใส่ก่อน ระหว่างเลือกรองเท้าเราก็ถามน้องว่าทำงานเหนื่อยไหมได้เงินดีไหม น้องก็บ่นนะ ผมส่งของทั้งวันเลยพี่ไม่ได้พักเลย งานหน้าร้านผมก็ต้องทำผมต้องทำให้เป็นทุกอย่างครับ สู้ต่อไปนะ ยังดีที่ตอนนี้มีงานทำอดทนทำไป เราดีใจนะที่ได้ให้รองเท้า เพราะน้องได้ใช้ได้ใส่ทำงานทุกๆวัน ถ้ามันพังก็มาเอาคู่ใหม่ได้ตลอดนะ ไม่ต้องเกรงใจเห็นน้องแล้วมีแรงสู้ คนลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ สิ่งเล็กๆของบางคนอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับอีกคนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ